นะ
ไอ้ก็งงผีผีโหดเกินเหรอ
ผีโหดเกิน
ผีไม่ได้ผีไม่ได้โหดแต่ เอ ไอ มันโหด <chuckles>
มามาสักตาหนึ่งสักตาหนึ่งค่ะก่อนก่อนจากลานะคะ part part พิเศษแล้วกันนะ <chuckles> มันอยู่ๆเน็ตก็กระตุกเนอะเน็ตกระตุกแล้วดับไปตอนไหนก็ไม่รู้ stream ก็ไม่ได้ปิดแต่ว่า
ผี
stream ใน YouTube กับเฟซดับไปแล้วนะคะ
แล้วก็ปีแบบปีแบบละครไทย
คือ คือนี่ตอนเล่นอ่ะแทบไม่ได้โดนผีตัวเองตีเลยนะโดนลูกน้องมันน่ะแหละ
ลูกน้องอะแหละชอบ
ซ้าย
finish อะตอนท้ายอะ
โดนซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาคือโดนอ้วกเสร็จอะลูกน้องมันมาตบทั้งนั้นเลยนะ
เออ ลูกน้องฉลาดกว่า
แล้วเกมเนี่ยเวลาโดนตบอะแม่งใส่กระสุนอยู่แม่งหยุดใส่ตลอดเลย
ใช่
แล้ว
มันจะ enter
ใช่
ก็ยิงไม่ได้สักที
มันไม่ต้องมาเรียง
ใช่
ไม่ต้องมานั่งกด reload ใหม่
แล้วคือเวลายิงอะถ้าโดนผีตัวข้างหลังยิงมาตบปุ๊บเอ้าเปลี่ยนจากยิงปืนกลายมาเป็นทุบเฉยเลย <chuckles> จะทุบอะไร
คือผีเกมเนี่ยมันล็อกเป้านะคือมันเล็งใครมันจะเล็งแต่คนนั้นเลยนะ
เออใช่ใช่
คนเดินผ่านคนจะ มีหลายครั้งมาก
ต่อให้เพื่อนเดินตัดหน้าก็เถอะมันก็ไม่สน
ใช่ใช่ใช่
หลายครั้งมากเลย เวลาผมกำลัง เห็นผีวิ่งมาปุ๊บ ผมบอก เฮ้ย ผีมาข้างหลังแล้ว ปรากฏว่า อ้าว วิ่ง มันวิ่งเลย แต่ว่าวิ่งเลยไปตีใคร วิ่งเลยไปตีที่ Aylyne
ใช่ใช่
แม่งล็อกเป้า
เออใช่อัครพงศ์
มันไม่ค่อยแบบเอาคนไม่ มันไม่ค่อยเอาคนที่อยู่ใกล้สุดอะ
เนี่ย
อัคร
จะเอาคน
เนี่ย
พงศ์ลอง
ที่แบบล็อกไว้แล้วอะ
โดนบ่อย
อุ้ยเจอห้องแล้วค่ะเจอห้องแล้วมาค่ะตาตาท้ายเนอะท้ายเนอะ
ไม่ใช่ไอ
ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้จะพูดอะไรนะ
เข้มข้นเราไม่นอน
เปล่าค่ะเปล่าค่ะ บอกว่าอย่าลืมนะอัครพงศ์ว่า
สี่สิบ แปด พี ซี ด้วย
อ่าว่าว่าให้นี่แอนนี่ใช่ไหม
มาจากไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ support ให้
My father started this.
เป็นแอนนี่ไง
I'm
I know someone's out there. I heard you down in the cellar.
งั้นเดี๋ยวผมว่าไป
อ่า
carry ให้
เคลลี่เล่นเล่นโหดอยู่แบจิ๋วอ่าแล้วก็มีวอลวอลเอาวอลมา
You need something dead? You've come to the right badass.
วอริเออร์
เออ
Name's Ash.
เต็มหมด
อ่า
Housewares.
แต่อยากให้ Kelly ปรับเหมือน patch ก่อนหน้าที่ melee มันตีแบบ สองเปอร์เซ็นต์ แบบคูณเรื่อย ๆ อะ
จริงๆ Warrior มันก็ไม่เท่าเฮนรี่นะเพราะว่าเฮนรี่มันมีอมตะไงอ่าแต่แล้วแต่จะเลือกกันแหละ Warrior ก็ยังซดน้ำแกงไหวอยู่
คูณ หกสิบ เห็นประโยชน์จาก คุณเห็นประโยชน์คุณคุณเห็น คุณเห็นประโยชน์จากตรงนี้หรือยังอะ?
เฮนรี่เฮนรี่เฮนรี่ยังช็อกกับการที่เรากดเกาะแล้วเกาะมีสี่เกาะแล้วเราโดนพ่นน้ำมาเหนือกทีเดียวลดเหลือเลือดแดง
เจอ เจอป้ามาอย่างนี้ที
ป้าบายันนะป้าบายันพิเศษอะ
<chuckles> เกราะหาย
เกาะสี่เกาะหายหมดแล้วเลือดเลือดลดเหลือเลือดแดงอะเฮนรี่ยังช็อกอยู่เลยอะทำไมคือโปรส่งท้ายก่อนโปรส่งท้ายอะเออโปรพิเศษส่งท้ายใครๆก็ชอบโปรค่ะ
เกราะหายแล้ว ดีไม่ดีพี่นะ อาจจะเข้าไปปุ๊บแบบ
ไม่ดีเหรอ ชอบมีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยเออดีปะ
อาจไม่ ไม่พี่สมมุติ สมมุติว่าเข้าไปปุ๊บ สี่วิร่วงนี่เขาไม่เอานะ
เออสี่ฮิตล่วงอะสี่แบบว่าโดนหมดเลย
ไม่ ไม่นะสี่ฮิตสี่วิ สี่วิร่วงแบบ หนึ่งสอง
สี่วิล่วง
สามสี่ปุ๊บ ร่วงเลย ร่วงเหมือนระเบิดนิวเคลียร์ลงอะ
โปรโปรพิเศษส่งท้ายค่ะช่วงยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง
มันหกล้มแหละ
พิเศษนะคะของเราเอ๊ะฮอปเปอร์เทีย
อะไรอะพอเปลี่ยน
This is
เอ๊
ตัวก็เจออย่างเนี้
Professor Raymond Morgan, log entry number six.
ย
เอ๊
เคลียร์หน่อย
จะหนีฟ้าผ่าพ้นไหมวะเนี่ย
I can never make amends for the evil I have unleashed, but
อาล่าโอ้โหจะหาเจอ
I have devised a method to halt its spread.
อะไรเจอไหมเนี่ย
If you're hearing this,
อาล่าพาว
ผมแม่งให้เกิด
follow my instructions.
ร่วมกันเราอยู่ค่ะแยกแยกร่วมกันเราก็ตายหมู่ค่ะเอ๊
แม่งให้เกิด
<chuckles> แล้วก็โดนฟ้าผ่าหู
โอ้จัง แก๊สจังแก๊สโก
The first thing you will require is a map to the lost pages of the
เราเห็นยานแต่ไกล
ยา
Necronomicon and Kandarian Dagger.
เลย
The pieces of this map are hidden nearby.
กล่องฟ้า
Find them.
แอดแอดวิ่งไปไหนก็นั่นแหละ
Sugar is making my teeth tingle.
ได้แต่ขวานมา
ไปปิดทาง ใช่ใช่ฉันฉันก็หลงเหมือนกัน นี่ไงคะฉันได้พรแล้ว
This will do, I suppose.
ทำไมได้ยินเสียงกล่องอีกกล่องอ่ะ
ค้อนอะไร
ค้อนค้อนค้อน
ฉันหู ฝาดว่ะมีฉันได้ยิน
Surprisingly tasty and
เนี่ยค้อนอะ
เสียงกล่องอีกกล่อง
energizing.
อันเนี้ยค้อน อันนี้ค้อนเหมือนกัน
อันนี้ค้อน มาค้อน เออ เอาค้อนนั้นดีกว่า
Lifted.
แลกกันแลกกันแลกกัน แลกกันแลกค้อนกัน
ก็เมื่อกี้ของ เมื่อกี้คอนได้อยู่นู่นไม่ได้อยู่กับแอนนี่นะไง
วิ่งไป
แลกค้อนกัน
เอาไป
นับนับกล่องไหม ไม่ได้นับกล่องกันนานแล้ว
If I have to shoot, I'll shoot.
เออ นับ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 
เดี๋ยวค้อนไหนพี่ลิ้น
ไหนไหนไหนอ่ะ
ไม่ไม่ค้อนทุบ
ทำยังอีกคน
มายืนมานับมานับกล่องก่อนเร็วๆอ่ะ
เนื้ออยู่ไหน
หนึ่งสองสาม
ละพง โอ้
Ready to kick it up a notch.
ทันไหมอ่ะ
อันออกมาคูณสองคูณ
เอา
ไหนค้อน
สอง
สองมาเมื่อกี้นะ
ไหนค้อนไหนค้อน
ค้อนทุบเนื้อที่ไหน
เอาเนื้อก็ก็ก็โยนไปแล้วไง
มาทุบ
ตรงไหนอ่ะ
อยู่ไหนพี่
เนื้อไงอยู่ไหนอ่ะ
เอ้ามันไปไหนแล้วอ่ะ
เมื่อกี้แบบ เมื่อกี้เห็นพี่ถือ เมื่อกี้พี่ถืออยู่มันไปไหนแล้ว
Hope this doesn't kick.
เพราะตอนนี้ผมถือ
ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ถือทอนคุบเนื้ออยู่ไปไหนแล้วนี่
อ้าว
เออ ผมเห็นอยู่นะ
ไง
เก็บสลับกับมีดเฉย
มันเจอมันเขาเจอเดี๋ยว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 
อ๋อ อยู่นี่ <giggles>
Time to tenderize.
มันเดบัสมันเดบัสระวังละครับเอ้ยเขาเจอเขาเจอเพื่อนเราแล้วอ่ะช็อกกี้ช็อกกี้อ่ะทำไงดีอ่ะพี่ต้องไปพี่ไปช่วยแล้วอ่ะ
มาเจอว่า เอาไปช่วยเจอไวเกิดเอ้ยกล่องม่วงขอแวะแป๊บหนึ่งได้ไหม
กล่องม่วงเอากล่องม่วงก่อน
เดี๋ยวโป้หารถแล้วขี่ไปเลยได้ไหม
นับนับกล่องกันไปนับกล่อง
<unintelligible>
นับกล่องก่อน
ม่วงกันจะได้ไปช่วยเลยเบลจะได้เพิ่ม
ขับรถขับรถวนเล่นไปเลยอะ
อ่ะ หนึ่งสองสามอุ้ยยังติดหมด
อะไรม่วงอะไรม่วง อะไรม่วงออก
That's actually quite
อะไรม่วงออก
เฮ้ย
nice.
ปืนเก็บไว้ซองอ่ะ
ช็อตกันม่วงมับ
บับบับ
อุ้ยเอ้ยเดี๋ยวอุ้ยสุดตันเกือบหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
อีกอ่ะอีกคนขับรถนั่นอยู่ใช่ไหม
ขับรถนะขับรถนะ
เอาขับรถได้ใช่ป่ะถ้าขับรถเดี๋ยวทางนี้จะของจะได้ฟาร์มกันเต็มที่เลย
ขับไปขับไปแล้วนะ
<laughs> เต็มที่เลยนะ
โอ๊ยโอ๊ย ตอนนี้ตังค์เกือบ ตังค์หมดจริง ผมเหลือแค่เลือดกับ Fear ที่ยังไม่เต็มอะ เลือดกับ Fear ที่ยังไม่นับเลย
รีมูเวอร์ใช้ใช้ปืนพกดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวแผนที่อยู่ไหนอ่ะ
แทนที่อยู่กลางแก๊สโกไง
อ๋ออยู่นู่นอ่ะ เราก็ต้องไปอยู่ดีนี่เนาะ
เออนี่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 ปีโป้ไปนู่นระวังตายนะ
วิ่งไปไหม
เฮ้ยไม่มีใคร
ระวังนะ
ไม่มีใครใช้ มี มีแต่คนนู้น มีแต่พี่โป้ใช้
โอเคเออยายาไอที่กด
เรา
skill Q อะสามารถกินได้นะเพิ่มเพิ่มเลือดลด damage ได้เหมือนกัน
ใช่แต่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็วิ่ง
ไปไปเราเดิน
นี่พี่อาร์ต
ไปเรื่อย
เราเดิน
พี่
กัน
ไปเราเดินไปจังแก๊สโกผีมันยังไม่เห็น
อาร์ตพี่อาร์ต อ้าว Amulet <chuckles> เรา drop Amulet ได้เลย ค่อย เดี๋ยวค่อย drop ที่นู่นกัน
ผีไฟฟ้ามา
ผีวิ่งมา
ผีผีป่าผีป่าผีป่า
ขอคอทีดิ อ้าวผีแม่งงอบโอ้คอทีเกือบตายกด
ป่า
F
ทำไมทำไมแบบว่าตอนที่แบบอืมผีมาแล้วเหรอ
อืม ไม่
ผีธรรมดา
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 แต่คนนู้นอ่ะจอดรถไม่ได้เลย
หลงป่าเฉย
จังแก๊สจังแก๊สอยู่นู่น
<chuckles>
ไป
Make note of this spot.
คนนู้นจอดรถนี่น่าจะง่วง
จอดรถไม่ได้นะถ้าถ้ามันสิงรถก็กินน้ำอ่ะแล้วก็
ก็กินน้ำสู้เลย กินน้ำ
น้ำเออ
น้ำปลาเค็งสู้เลย
น้ำมะแกง
น้ำมะแกง จะแกงใครกัน
มีแคงพยายามพยายามแบบว่าไปจบตรงที่รถอีกคันหนึ่งอะ
ฟาร์ม
สู้เขานะ สู้เขานะ นี่คือวิธีการขับรถนะ พูดไปงั้นน่ะเราขับรถเรา
วิธีการจุก
เราขับรถไม่เป็นอะ
<chuckles>
วิธีการจุกให้เพื่อน
หลอกให้ เขาบอกว่าหลอกให้มันสิง แล้วก็หลอกให้มันสิงตัวเล็ก แล้วเราก็ขึ้นรถไง เออ
แต่ส่วนใหญ่มันมันไม่ค่อยทันจริงๆนะทำอย่างนั้นอ่ะ
ไป ขับรถไปทั้งเกม ให้เพื่อนหาแผนที่ ยังแก๊สโก
นี่ไงเจอแผนที่ละ
เจอแล้ว เออ
แต่ความจริงถ้าผีวิ่งผ่านจริงๆผีน่าจะเห็นนะ
You now hold the first piece of my map,
เออ อย่าลืมนะโป้ มาร์กไว้ ให้นะ
a small but strong step forward.
เผื่อ
มันมันมันน่าจะพกมีดฟันได้เนาะ
ประมาณว่าประมาณประมาณว่าแบบว่าถ้าเราไปเปิดมีดอะ ก็ให้โป้แวะไปเอากล่องก่อน
ใช่กล่องมันจะอยู่บนบนบนเอ้ย
ใช่ใช่ มาร์กไว้ให้แล้ว
ตกใจ เหี้ยตกใจผีธรรมดา
ผี ต ตกใจผีด้วยนะ
คือแม่งโผล่มาตรงหน้าประตูพอดีอะเอ้ยเอ้ยเตียงเกินอ้าว
อุ๊ย โอ้
เพื่อนโดดใส่เต็มหน้าเลย
เต็ม ๆเลย
Why people drink this by choice, I'll never know.
ไป ไปไป ช็อกกี้ออโต้ ช็อกกี้ออโต้อยู่นู่น
I found something that could be
จริงนะ
ช็อกกี้ช็อกกี้
critical.
ได้ยินเสียงกล่องด้วยอ่ะมาเก็บ amulet ไหมเอ้ย amulet เรายังไม่เต็มโทษโทษเก็บต่อ
อ้าว <chuckles> กล่องนี่ครับผม กล่องขาวธรรมดานี่แหละ
เอ๊ะมีกล่องในห้องน้ำด้วยเหรอ
อ้อ ค้อนค้อนม่วง
มีกล่อง
ค้อนม่วงค้อนใหญ่ม่วง
มีกล่องในห้องน้ำด้วยนะ
เปิด
กล่องขาวในห้องน้ำ
เปิดกล่องธรรมดาได้คอนม่วง
เฮ้ย เฮ้ย warp ผม warp ไอ้เหี้ย เหมือนโดนแย่ง Finish คิวต่อหน้าต่อตาเลย <chuckles>
กล่องขาวในห้องน้ำนะ
ห้องส้วมห้องส้วมเดี๋ยวหาห้องน้ำไม่เจอห้องน้ำที่ไหนวะ
ร่วงแล้ว
ห้องน้ำที่ไหนพี่ ห้องน้ำนี่ ห้องน้ำอยู่นี่ ใช่เปล่าวะ อ๋อ นี่ไง
นี่นี่นี่ห้องน้ำเจอแล้วใช่ไหมน่าจะอ้าวไม่ใช่
ห้องน้ำอยู่นี่ห้องน้ำอยู่นี่ ๆ ๆ
ไหนไหนกล่องอะ กล่องตรงเนี้ย โอ้ย เขาร่วงแล้วอะ เราต้องไปช่วยแล้วมั้ง
อ้าวม่วงอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นเช็คแป๊บนึงนะหางดก่อนมีงดไหมเนี่ยอ๋อมีอยู่
อ่า มีมีมีกล่องอยู่ตรงไหนอะ
ไม่ได้ต้องไปต้องไปขับไปหาก่อน
ไม่แล้วกล่องอีกกล่องนึงอะ ไม่ไม่ไม่เอาแล้วก็ได้ไปไป
กล่องขาวธรรมดาเฉย
ไปหาไปด้วยกันทั้งหมดอะไป
ขึ้นได้ไหม ใช่
ไปทั้งหมด
กลับรถก่อนถ้ากลับรถทำไมวะก็ถูกทางนี่ว่ะ
เออ นี่
ขึ้นไหม
อุ๊ย เกือบโดด ไป ๆ ๆ
ทันเปล่าวะทันเปล่าวะปรับพลิกแพลงไม่น่าทันแต่เอาวิญญาณมาก่อนแล้วกัน
อืม
Nobody else is allowed to die. Got it?
ยื้อได้ ยื้อได้สุดยอดแล้ว อ่ะ เดี๋ยว แล้วเราก็ไปที่ช็อกกี้ออโต้
อืมเยอะแค่นี้
แล้วเราก็พาเขาไปที่ เฮนรี่เฮาส์อ่ะ
เป็นช็อกโกแลต
ใช่ไหม เฮนรี่เฮาส์ที่เราไปเอา ไปให้เก็บ พาไปเก็บของม่วงตรงเนี้ย
I found something that could be critical.
บับแล้ว บับแล้ว
ถึงช่วงไง ยิ่งหลีดแบบกระจอก
แล้ว
อีจะตายอีจะตายแล้ว
พยายามโดดแดนแบบอะยิงอย่างนี้ตัว easy เลย แต่เก็บวิญญาณไม่ได้ปะ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บแล้ว
ใจแม่งเต็มไปหมดเลย
แกนี่อะทำไม
บอส
ระเบิด
เรียกบอสไปเลยเหรอ
โอ้ย
ยืน ยืนยืนตรงฮิวงุมตีแม่งงุมทุบเลย
ตายแล้ว
ตาย
ไปชุบตรงนั้นเห็นป่ะที่ชุบอะที่มีใกล้ๆอะ
เออ
เยี่ยใส่ถอดหัวก็เบิด กูก็ว่าทำไมแรง
ไปเก็บไปเก็บแผนที่แล้วก็เดี๋ยวพาโป้ไป เอากล่อง
ใช่ไปขึ้นรถ
ที่เฮลี่เฮาส์ที่พัก
อ่า ต้องยิงหัวถ้ามันสิงตัวไหนต้องให้ฮันเตอร์ยิงหัวเลย
ผมก่อนนะ
แสงระเบิดแสงระเบิด
กระสุนเก็บของที่ศพยัง
ที่เก็บมาหมดแล้วอะ
แบ่งกระสุนให้เพื่อนด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนนะ
กระสุนช็อตกันผมจะหมดแล้ว
บางรถ
เพื่อนนี่
ใหญ่ป่ะบางแค่นี้ก็จบแล้วเห็นป่ะไปไม่ได้หรอก
ไปเอาปีโป้ครับ
เอา ลงลงลงดีกว่าให้อัครพงษ์ขับดีกว่า
กด E ไม่ติดเนี่ย
ขึ้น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 
ออโต้ออโต้อยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่ได้ให้พี่ไอ้นี่ขับ
ขึ้นนี่ขึ้นนี่ข้างบนข้างบนมาข้าง
ไอ้นี่ขับ
ไม่ไม่จะ
บนนี่
ให้ไอ้นี่ขับ
เปลี่ยนคันไหมควันนี้มันคันนี้มันควันขึ้นอ่ะ
ย้ายย้ายย้าย
อ้าวลุงสิง พกธรรมดาด้วย แต่ยิงวัวมากนะ นัดเดียวหมดเลย ขึ้นละ
เออชิบหาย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 ผมคุณรู้ก่อนคุณรู้ก่อนไอ้ชิดโดนสิง
นั่นคันนี้ใช่ไหมออโต้อะ
ขึ้นไปขึ้นไปช็อกกี้แล้วก็มาเฮลี่เฮาบ้านหลังเนี้ย
Something that could be critical.
มาเขียวอะ
ใช่ไหมเอ้ยคาราพาวดิคาราพาวบ้านนี้ที่เราไปเจอกล่องม่วงอ่ะให้ให้โป้ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ skill ก่อน
ไปทางใหญ่ดีกว่า
เออ
ประหยัดรถหน่อย
นั่นแหละไปช็อกกี้ออโต้อ่ะเปลี่ยนใครก็ได้ mark ให้หน่อยดิช็อกกี้ออโต้อ่ะ
ไม่อยากจอดรถ
พี่ออโต้พี่ออโต้ช็อกกี้ช็อกกี้ปิ้ว
ช็อกกี้ออโต้
สีแดงเนาะ
Uh, folks, you're going to want to take a look at this.
น่ะทางใหญ่ยาวอ่ะใหญ่ยาวไปเรื่อยๆเลย
ไอ้ใหญ่เลยค่ะ
ระวังแบจิ๋วระวังโดนสิงนะ
ผมเตรียมทิ้งปืนแล้วอะไรจะลงรถเนี่ย
ขับขับหาเลยก็ได้เออบ้านหลังนี้ไม่มีหรอ
เอา
เอ้าพอหนุ่มรีบลงโอ้ ไปไปไปเป็นไรไม่เป็นไร
เอาลงหมดเลย งั้นอยู่อยู่กันไปก่อนได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ขับไปตรงนู้นไง
มีอะไรให้ฟาร์มไหม
มันไม่ได้ไกลกันมาก
ฟาร์มเราอ๋อช็อกกี้ออโต้เราฟาร์มกันไปแล้วนี่หว่า
นี่ไงบอกแล้ว เอ้ยเจอยาด้วย ใครมากับเราอีกคนน่ะเก็บยาหน่อย
You have obtained another section of the map.
กินหน่อยได้ ไหมเนี่ย
Surely, luck is
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินก็ได้
คือตอนนี้คือไม่กล้าลงรถเลย
แอนนี่รอแอนนี่ด้วยถอยหลังมารับแอนนี่หน่อย
อ้าวไอ้นี่อยู่คนเดียว
อันนี้อยู่ไหนวะมองในแผนที่ก็ไม่เห็น
<laughs> อยู่นี่นี่ไง
อะไรแดงๆวะ
นั่นแหละ ไปเลยแล้ว
โอ้ยเกือบชนต้นไม้
ไปไปไปแล้วก็ปานี่มานี่คาร่าพาวพาเขาไปเอา
หมดเรียบร้อย
skill ก่อน
แป๊บนึง
มันอยู่อีกอีกอันหนึ่งอยู่ที่คาร่าพาวพอดีเลย
กลับรถอยู่
I found something that could be.
ย้อนหลังย้อน หลัง
บังเจาะเดี๋ยวบังหน้าบังหลังอ่ะ มันสิงอ่ะ
ขึ้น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 คาร่าพง แบจิ๋วขับ
ไม่ ไม่ได้ผม
คาร่าพาว
เนี่ย คนขับคนเดิม
ขึ้นมาทางนี้
ควันขึ้นเหมือนเดิม
แล้วก็เลี้ยวซ้ายแยก หน้า
Make note of this spot.
แยกไม่ได้แฮะควันขึ้น
ทางน้อยอ่ะเลี้ยวซ้าย
I found something that could
ต้องเปลี่ยนคันหนีอ่ะ
ซ้ายไปไหน
ไม่เปลี่ยนควันขึ้นแล้วอ่ะ เดี๋ยวมันสิงก็ระเบิดนั่นน่ะ
คาราพง
นักนักเปลี่ยนก็ได้ตำนานเปลี่ยนแม่งทุกคัน
เปลี่ยนมันเปลี่ยนแฟนอ่ะ
Make note of this spot.
มีมีคนไม่ได้ขึ้นคนหนึ่งอ่ะ
กี่คนนะ
หมีหมี หมี
มีกูโดนสิง
หมีโดนสิงเหรอ
มัน มัน มันก็ไม่สิงเนาะ
ไปไปไป
อ่ะ มันสิงไม่สิง
ก็มีคนไปบังท้ายรถคนหนึ่งอ่ะ
มันก็ ประกันอ่ะ
ไป อ้าว
แล้วจะอะไร
อ้าวไม่ขึ้นน่ะ
ไม่ขึ้นช็อตกงช็อตกันแล้วก็วาง
ขึ้นจะโดนผีสิงจริงๆนั่นไง
นี่ไงว่าแล้ว
ทิ้งไว้นั่นไง
ว่าแล้ว จะโดนสิง โดนทิ้งก่อน ทิ้งปืนก่อน
ไม่ ถ้าขึ้นน่ะไม่โดนสิง
เออถ้าขึ้นแล้วไม่โดนสิงรีบเก็บรีบขึ้น
ปืนผมจะใต้ใต้รถ
โอเคยัง
อ้าว
อ้าว ใคร
ไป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 เราโดนมันยื้อมานานแล้วนี่คาราพาว
ใครขับอ่ะ ใช่บอกแล้วอ้าวไม่มีใครบังหลังเหรอ
ผม เมื่อกี้ผมยิงอัด
พัง
เอานี้
อัดเต็ม
บอกแล้ว
แล้วกัน
ที่แล้วนะ
ไม่ไม่อย่ายิงอย่ายิงยิงรถพัง ต้องต้องบังซ้ายกับบังหลังอ่ะ
จะผ่าเลย
ตายขึ้นกันไม่ทัน support support ยิงเอง support ยิงเอง ไปกันต่อไปเลย
คาราพาวอยู่นี่ไปไหนกันน่ะ
ก็ก็ขึ้นทางนี้เหมือนกัน
เออ
ที่ขายผิดทาง
เออ
จี พี เอส ทวนจี
อะไรอะไรอะไร
พี เอสทวน
เออแล้วบ้านที่ mark ไว้นี่คือบ้านที่มีกล่องนะกล่องม่วงโป้ลงลองลงไปหา ตรงบ้านที่ mark ไว้ไม่มีอันนี้ไม่มี
ไอ้บ้านนี้มี บ้านนี้มี บ้านนี้มีกล่องม่วง บ้านนี้กล่องม่วงเลย
บ้านไหน
บ้านที่ mark ไว้อะมีกล่องม่วง
บ้านเขียวนู่น บ้าน บ้านตรงข้างๆซ้ายเลยนี่
ก็โดนสิง
ผมติด
โดนสิง ยิงเพื่อนจากรถเลย ว่ากระโดดยาแม่งเลย
ทำไมไม่เจอ แผนที่
ที่อยู่ไหนเออผมว่ายิงกระสุนแดงอยู่เกือบหมดเลยอุตส่าห์เก็บมาตั้งเยอะ
ไม่เห็นแผนที่ ฉันมีกระสุนแดงหมกอยู่
ไหนเออขอหน่อย ชั้นสองอ่ะ
กระสุนแดงเหรออยู่นี่เออ
ใช่
เดี๋ยวเขาทุบเนื้อ
โยนทิ้งเลย
ชั้นสองขึ้นมา
โอเคเต็มละเต็มละฝากเก็บที่เงินหน่อย
ได้ได้ได้ไปเอากล่องยังกล่องม่วง กล่องม่วงเอาแล้วเนอะ
ของเขาเก็บเหมือนเขาเก็บเลยนะ ยังได้ยินเสียงเขาเก็บอยู่
โอเคคาราพาวไปเอารถใหม่ตรงนู้นไป
อ่า
น่าน่าจะอยู่บ้านหลังสุดท้ายตรงนู้นอะ มันมีกล่องม่วงกับกล่องฟ้าใช่ไหมที่เราบุ้งบุ้งกันเลยอ่ะเออเจอละแผนที่
ใช่ใช่ กล่อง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 โบนี่ถ้าเก็บทีนี่เวลเกือบตันเลยนะ เพราะเขาเปิดกันสามคนนะ บอสเนี่ยชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยวพลังคอสดุมต่อยแม่งเลย ยืนบวกไงยืนยืนสู้ไงยืนสู้ไงยืนสู้ไง
buff แล้วนะ buff แล้วนะแต่ว่าคนคนฮิวคนคนยิงไม่อยู่
ไม่ไม่
ยิงอยู่ตายแล้ว
ไม่ไม่บอกให้ยืนสู้ไงวางฮิวก็
อ๋อยิงอยู่
วางฮิวก็ตีแม่งเลย
Your group now holds the final piece of the map.
กระดาษอะต้องไปกระดาษ ก่อนเนาะ
The lost pages of the Necronomicon and
ไป
นี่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  ตรงนี้มีกล่อง
Kandarian Dagger are within reach.
ไงเนี่ยกล่อง
My plan will only succeed with these items.
ปีโป้มา เอาก่อน เออ
ก่อน
ไปไปไป แล้วกล่องกล่องตรงกล่องกล่องขาวตรงนี้ก็เก็บไปแล้วใช่ไหมกล่องขาว
มะม่วงอยู่ไหนม่วงเก็บยัง
เอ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 ผมเอเอผม
ตรงเนี้ย กล่องขาวเก็บไปแล้วดอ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 ด
กระโดดกระโดดแดด
กล่องขาวเก็บไปแล้วใช่ไหม ที่ mark ไว้ให้อ่ะโบจะได้มีเวลไง
ยิงไม่ได้เลย
ตีตีเอา
จะตีด้วยอะไรวะ
กล่องขาวมีอีกอันนึงกล่องฟ้าที่
ตัวตัวอีเลตีตีง่ายกระโดดกระโดดกระโดด
mark ให้อันนี้กล่องขาว เหรอของฟ้ามันมีฟ้าสองอ่ะเออนั่นแหละเวลน่าจะตันแล้วมั้ง
ฟ้า
ไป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 
ไม่ไม่แทบแทบจะตามตั้งแต่กล่องม่วงอ่ะกี่
ไปไป
ของ
กี่อันนะสิบ
ไปไปกัน
ม่วงก็เกือบตันแล้วอะ
สองป่ะ
ไป ไป
กระดาษ
มิทรีก่อนกระดาษก่อน
I found something that could be critical.
ใครใครบอกไอรีนขับรถกากนะคะขอให้ดูคลิปนี้นะคะไอรีนสามารถขับบาคาร่าพาวได้นะคะในขณะที่สามคนที่นั่งรถไปไปไหนไม่รู้ค่ะ
ได้เลย
วัดเล่นอยู่
เออไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
ผมจะตามหาก่อน
เออ
<laughs> ผมตามผมตามหาคลิปก่อน
คนเราก็ต้องหลงทางกันมั่ง
เออหลงทางได้นะคะแต่อย่าหลงเธอนะคะ
เกือบ เกือบละเกือบขนาดแค่นี้ยังจะหลง
เออ เกือบแล้วเกือบกระดาษละไปละ <laughs> นะคะ โอเคค่ะ เฮนรี่เฮาได้ไหมคะสร้างบ้านด้วยสมองไปไปไปตามทางนี้ค่ะ
เกือบจะขับไปมีด เกือบ
มา
I found
เกือบเกือบจะ
เขียวเลยค่ะมาเขียวมาเขียว
เกือบจะขับไปมีดแล้วนะ เชื่อไหมเมื่อกี้
Make note of this spot.
เออ
อีกนิดนึงก็ถึงมีดแล้ว อะ
I found something that could be critical.
เอาเอาตรงนี้ก่อน
Make note of this spot.
ไป อย่างที่เคยย้ำทุกๆคลิปนะคะว่าที่เราเลือกขอบบนก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่ มันมักจะเกิดข้างล่างกลางสุดก็เกิดประมาณประมาณเดดเอ็นอะ
อยู่ล่าง แต่
เออ
แต่รถคันนี้เราต้องรักษาสุดชีวิตเลยนะ
เพราะว่าตรงนี้จะไม่มีรถแล้วนะ
เอาเอาเข้าไม่ได้เนี่ยจอดไปเนี่ยวิ่งขึ้นเอาอะ
จอดตรงนี้แหละจอดตรงนี้แหละไปแล้วผีก็จะมาสิงเอาไปทิ้ง
แล้วแต่ผีอะ
ผีมาแล้วน่ะเฮ้ยทิ้ง shotgun
สิง
ทิ้ง
ม่วง แต่เขาสิงเชอริวอะดิ
ทิ้งก่อนเอาโอเคมันทิ้งมัน ทิ้งเร็ว
สิงเชียงริวก่อนเลย
เชอริว เชอริวเชอริวทำอะไร
สวย
เชียงริวคอนม่วงเชียงริวคอนม่วง
มีด
ช็อตกันอ่าช็อตกันผมหมด
มีดธรรมดามีดฟ้า
ช็อตกันผมหมดแล้วนะช็อตกันกระสุนผมหมดแล้วนะ
ถ้ากระสุนหมดก็ถือ shotgun ไปดิถ้ากระสุนหมด
ไม่ไม่กระสุนมันแบบเหลือแค่สามนัดอะ นี่ยิงมันน่าจะร่วงอะ
เออ นั่นนั่นแหละ รีบเปิดรีบอะไร
Your team has awakened the lost pages,
ส่วนนี้มียี่สิบเจ็ดมาตัวนี้ก่อนก็ได้เนี่ยผีมันอะ
striking terror into the black heart of evil.
มันมีที่จุด ไฟอยู่มันมีที่หลบไฟนี่
Expect resistance.
ใช่กระโดดกระโดด
ดอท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 
กระโดดเราวิ่งวิ่งทุบอะ ตียังเลย ตัวนี้ตัวนี้มันยิงสู้ไม่ได้หรอก
มันมีที่หลบไฟอยู่ตรงนู้นนะเห็นปะมุมขวา
สู้แม่ง
โอเคนะเห็นแล้ว
ดอท
กระโดดกระโดดกระโดด
พี่เห็นแล้วพี่
ผีตัวธรรมดานี่ก็ไล่ตีดีจังกระโดดกระโดด
มันวิ่งหนีเออ ดอท อ่า เห็นไหม ที่หลบไฟตรงนู้น
มันยังได้อยู่นะมันได้อยู่แค่ชาร์จ
น้องโป้ น้องโป้ระวังตาย
ไปไหน
น้อง
ชาร์จชัวร์
โป้อาจจะยังดอทไม่ค่อยเก่งไง อ่าโอเคเพราะว่า
ก็ฝึกเยอะ
เพราะว่า เพราะว่า ไม่เป็นไร เพราะ hunter มัน stamina น้อย ไม่แปลก
ๆอ่ะฮะ Hunter ไหนนะ Warrior
ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ warrior warrior stamina น้อย
<giggles>
มีใครจะมาเอ้ยกระโดด
เออ เออ
รอผมแป๊บหนึ่ง
อ้าตีไม่โดน
เดี๋ยวต้องหา
เอ้ย
ตีไม่โดน
กระสุนก่อน
ช่วยด้วย ตัวแดง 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 ตัวแดง
ลุมตีอ่ะลุมตี
ไม่มีมุมไม่มีมุมยิง
ไม่บอกแล้วต้องลุมตีง่ายกว่าตัวเนี้ย
ลุมตีง่ายกว่า มัน ถ้าเป็น elite อะลุมตีดีกว่า เพราะว่า เข้าใจไหมว่ามัน มันต้อง damage ไง ตัวเนี้ยมันต้อง
อ่า
มันต้องเป็นกายภาพ
กายภาพใช่มันสูงจริงไหมครับ
บอสมา
บอสบอสลุมตีลุมตีเหมือนกัน
ลุมตี ดอทก่อนนะ ดอทก่อน
ที่เอ้า
เออ ไม่ทันเหมือนกัน
ต้องดอสหรอดอสยาก
ดอทยาก
ถ้ามันจะช็อตแค่นั้นก็ช็อตไป
จะตายแล้วบอส บอสตายแล้ว บอส drop special มาเนี่ยนะ
หมอไม่ตายหมอไม่ตาย
เอา บอสยังไม่ตาย บอสยังไม่ตาย
หมอไม่ตาย
บอสยังหายใจ
Real ugly.
บอสอยู่เคลลี่ บอสเอาเคลลี่ บอสเอาแบตติ้ว
มายิงเอายิงโดนลูกน้องอือ
แบตติ้ว ศูนย์จุดสามห้อย
อย่าถามว่าไม่น่านะ
แบตติ้วไงติ้ว
บอส drop อะไรไหม
Bag.
อ้าวบอสไม่ drop อะไรเหรอหรือว่า drop ไปแล้วเอ้ยกระโดด
ดอทดอทดอท
โอ้ยดอสไม่ทันนะ
โอ้โดนระเบิด พี่ไม่นวดเลยพี่ไม่นวด
ไอ้ความจริงไม่ต้องไปตามหรอกปล่อยมันไปช็อตห่างๆนั่นแหละ
เข้ามาช็อตเข้ามาช็อต
มันแยกร่างมันแยกร่าง
เข้ามาช็อตหน่อย อ้อ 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 อ้อ
โอ้ยนั่นไง
ระวัง ระวัง ระวัง
อ่า
That'll keep me going.
ถ้าตอนมันช็อตอะแล้วถ้ามันติดซีซีมันจะผ่านทันทีเลยนะมันเป็นระบบอัตโนมัติ
ดอท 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 เออ
จริงก็คือถ้ามันติดซีซีตอนมันจะผ่ามันผ่าเลย เนี่ยอันนี้ต้องระวัง ธรรมดา ซี เอฟ ซี เอฟ
นี่ไงโคล่า โคล่า
Your team has secured the lost pages of the Necronomicon,
ไหนไหน ไหนไหน เอ้ยนับนับกล่องพร้อมกันไหมจะได้
exceeding my expectations
นับกล่องนับกล่องนับกล่อง
มีกล่อง
นับกล่อง มามา
อีกคนยังไม่ตัน
รวมรวมรวม
and giving hope to my lost soul.
รวมรวม อัครพงษ์
หนึ่งสองสาม เออ แค่นี้ก็ยังดีไงอย่างน้อยก็ได้เวลกัน
My tongue is numb.
ดี
ก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไม้ฉันดีกว่าไหม
มามามา
หล่อนไปยิงไป หล่อนไปยิงไป
เอาปืนมึงไม่มีกระสุนนะดิไม่มีกระสุนใช่
ไม่
มีมีมีอากระสุนเหลือง
ใช้เลื่อยดีกว่าใช้เลื่อยดีกว่า
อากระสุนเหลือง โอเคใส่กระจก
ใช้เลื่อยดีกว่า
ครับโอ้
อัพกันเปียกันก่อนก็ดีเนาะ
ปั๊ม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  อ่ะเปรี้ยวเต็มแล้วนะเปรี้ยวเต็มทุกอย่างเลยตอนนั้น
นี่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 ปืนกระสุน กระสุน กระสุนเหลือง ไปไหนอ่ะ
เอ้า
อ่ะอีกกล่องอีกกล่องนึงแอดแอดวอริเออร์ยังไม่เต็มเนาะ
นี่ผม ครับ
อ่ะอีกกล่องอีกกล่องอีกกล่อง
Doing this to me?
ทำไมมาร์กไม่ติดอ่ะติดอ่ะ
เออปะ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 
เอาเอา เนี่ยวิธีวิธีเพิ่มวิธีเพิ่มเวลให้เพื่อนแบบทางอ้อม
นู่นอยู่นู่น ฉันเดินอ้อมไปไหนเนี่ย ต้องรีบนะ
อ่ะมาแล้ว
ตรงมีดนะฮะ
เพราะผี ผีมันจะวิ่งกลับมา ไม่ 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 ถ้ามันไม่วิ่งกลับมามันก็จะไปดัก
ใช่ผี ตัวใหญ่ผีจะกลับมา
ตะเกียงปลอม
เตรียมพร้อมแล้วนะ
เนี่ยมันเปลี่ยนอ่ะนับไปหนึ่งสองสามอีกคนยังไม่ตันไม่เหรอ
มานับมานับเหรอ ใช่ใช่ใช่ผีมาแล้วนะ
บอสเหรอ
โอ้โห
ตีเลยยืนตีเลยวางฮิวตัวนี้แหละนะอยากช็อตก็ช็อตเลยเนี่ยฮิวแม่งต่อหน้าเนี่ยแหละ
อืมเออเรียบร้อย
บัฟไปแล้วนะอยู่กับอยู่กับอะไรอะ
อยู่นี่
แล้วผมไป
เคลลี่เหรอ
ถ้าผมไปฟินิชเครื่องใครไม่ได้ ดูผมไปแล้ว
มองไม่รู้อะมองไม่รู้อยู่กับเคลลี่เออ
ตันแล้วอีกนิดนึงอีกนัดนึงอ่ะ
เคลลี่บอกว่าดูจะยิงก็ยิงไม่ได้เพราะว่าไอ้สามหัว
อืม
อืม
ไม่เป็นไรหรอกอ่ะยาได้ครึ่งวันอ้าว
ติดเต็มหลังเชียวเลย
เร็ว
ไปตรงนั้นก็ได้เหมียมันจะวิ่งหนีอ่ะ
ไป บอตายละไปละ
นี่ผมไปยิงไปกำลังกินเอ้า
ยังไม่ตายนี่
ดู
ยังเหรอ
ตายละมีอะไรตบบ้างอะยาป่ะ
ดูผม
ปกติบอสป่ะ
amulet amulet
ไม่ไม่ดรอป
ปีโป้อัพปีโป้อัพไอ้นั่นเต็มแล้วยังเต็มหมดแล้วปีโป้ตบตบ
โอเคเก็บไป
amulet เลย
บางรถบางบางอ่างรถหน่อยโอ้ถ้าบางไม่ได้ก็ยิงอ่ะบอกแล้วต้อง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 บังซ้ายกับบังหลังอ่ะ
ตบเองเลยตบเองเลยมันจะได้สองขีดถ้าอัพเต็มแล้วอ่ะ
ขึ้นรถนะขึ้นรถนะ
ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ไป
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไปเลยไปเลยไปเลย
ขับก่อนขับก่อนเดี๋ยวมันผ่า
<laughs>
เออขับไปก่อนแล้วก็นู่นอยู่
I found something that could be critical.
แฟร์กับ แฟร์วิวแคมป์กาวนู่นไปไปไปไอ้แบจิ้วแบจิ้วแบจิ้ว
ขึ้นหน่อย
มันลงรถเอ๋
มันหลับแบจิ้วแฟร์วิวแคมป์กาวอ่ะตามทางมานี่ไปเลยที่ที่เราชอบเล่นทุ่งหญ้าข้าวสาลี
ตรง ตรงนี้ตรงนี้เราต้องงักรถสุดชีวิตอะไม่งักไม่ได้มีคันเดียว
ยายังเหลือเยอะไหม
Make note of this spot.
ยางเหลือห้าเกาะห้า
อยากฟาร์ม Dead End ไหม <laughs>
มันผ่าทีขอบยากมากเลยนะ
งั้นงั้นก็ไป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 เลยไปเลยดีกว่าไป
อย่าหาทำนะ
ไหวอยู่แหละเฮ้ยแต่เกมนี้มันเรียกผีไปกี่ครั้งแล้ววะเนี่ยบอสเนี่ย
แฟร์ อืม
ผายโอ้ยเยอะเอ้ยทำไมมันถึงรถไปยังเอ้ยไปนู่นก็ได้
อ่ะคันไหนก็โดน ไปเอารถทำใหม่ไปเอารถใหม่ไปเอารถคันใหม่
รถอันใหม่เลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเอ้ยมันขับไปนู่นเลย
มีอยู่นั่นอ่ะสีแดง มีรถแดงอยู่นู่นอ่ะเขาเออ
มันอยู่นู่นแล้วมันเป็นรถคันนึงนะรถคันอยู่นี่
ก่อนก่อนมันรีบมา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอ่ะ
รถติด
ใครใครเปียเต็มมารีบขึ้นรถก่อน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
สงบสงบอยู่ไหนวะหาทางไปไม่เจอ
เอ้า
หมากันเยอะเกินนะ
ดาบ ก็นี่ไง
Make note of this spot.
เกี่ยวอะ
เนี่ยอ้อมมาออกมาโอ้ แปะจิ้วแปะจิ้วแปะจิ้วเหมือนหลับทุกครั้งที่ขึ้นรถ
ที่มาแล้ว
ขึ้นขึ้นช้ามาแต่ทีเดียวผีแม่งเกือบเป็นนาที
เดี๋ยวมาตาม mark เขียวตาม mark เขียวตาม mark เขียว
I found something that could be critical.
แล้วไอ้แผนที่แล้วไอ้จุดแม่งก็อยู่ โคตรไกลกันนะแต่ละที่อ่ะ
Make note of this spot.
mark เขียว mark เขียว
I found something that could be critical.
ขับทางตรงจะรอดไหม
อย่าไปเสี่ยงเลย mark เขียว
Make note of this spot.
โอ้ทางทางทางเราสุด
mark เขียว
I found something that could be critical.
mark เขียว
Make note of this spot.
mark เขียว ดีเลย
I found something that could be critical.
ฝีมือขับรถสู้ไอรินไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ถึงว่าแย่ช่วย
Make note of this
เฮ้ยเดี๋ยวทำไม
เลยไม่ได้
เดี๋ยวทำไมมันมันพุ่งไปนู่นขนาดนั้นเลยวะ
รถมันพุ่งอ่ะ
มัน high speed เลยอะมันแบบว่า see you again ไง
คันหลังอะคันหลังไหม
see you again ไง
แต่ขี้เกียจแล้วแต่มันก็มีรถอยู่นะ
เออ
เห็นเหมือนกันใช่ไหมรถพุ่งอ่ะ
ใช่ใช่เห็นอยู่
บอสอีกแล้วเหรอ
เรียกบอสอีกแล้วเหรอ
อ่ะ วางฮิว
มา วางฮิว
วางฮิวแล้วต่อย
แล้วไงเลือดไม่ลดเลือดไม่ลด ไอ้ผีเบียผีปิน
อ่ะ ยิงได้เหมือนกันนะบัฟแอนนี่อยู่อ่ะ เนี่ยบัฟแอนนี่อยู่อ่ะ
ตายแล้ว อยากฟาร์ม
ไม่
อะไรในบ้านไหม
เอ้าชิบหาย
ฮะ
ยิงยิงยิง กระทืบโอ้โหยิงเลือดหายโอ้โห
อ้าวตายเลยอะ
ก็เพื่อนเข้าไปใกล้เกินไงยิงไม่ได้
โอ้โหยิงโอ้โห
ปีโป้ระวังปีโป้ระวัง
ยิงติดเพื่อนหมดเลยอ่ะ
ระวังระ
เอา
ติดเพื่อนติดเพื่อนระวังระวังระวัง
เจอคนไม่ทิ้งปืนหนึ่งอัตราทีเดียวแตกหมดเลย
เออทิ้งปืน ไม่ทิ้งปืนอีกอันหนึ่งอัตรา นั่นไง
ตายแล้วแล้วก็
ไม่ทิ้งปืนหนึ่งอัตรา
สู้ไม่ได้ไม่มีมีคนไม่ยอมทิ้งปืนอ่ะ
ไม่ไม่ทิ้งปืนหนึ่งอัตรา
โอ้ยคลิกไปยำทิ้งแบบกดกดกดที่ปุ๊บถึงโอ้ได้ยิงปืนกระสุน
ปกติก็อย่างนั้นแหละมีมีคนไม่ยอมทิ้งปืนอ่ะ
ที่เปิดโอ้โห ไม่จบเลยนะ
แตก น่าจะแตกอ่ะเพราะปกติผีพร้อมเทียงก็อย่างนี้แหละ โดนสิง
ต้องเล่นสายเฟียร์
ถึง
ใช่ปกติพร้อมเทียงมันจะสิงตีสิงตีไม่น่ารอดหรอก ไม่ได้จูบอกจังหวะเนี่ยหมดอะ
อืม
ไม่ชุบหรอก
What are you gonna do now, huh?
แตกบอกว่าไม่ได้ชูบอก
เออ
เพราะเทียมันเป็นสายเฟียอยู่ก็เอ้ยมันเป็นสายสิงอยู่ก็ต้องทิ้งปืนตลอด
ทิ้งปืนไปก่อนผมผมก็ลืมดูค่าเฟียร์ตัวเองว่ามันค่าเฟียร์มันขึ้นสูงอยู่
ไม่ เออ
เพิ่งลงจากรถเฟียเต็มอยู่แล้ว
อ่า ขับรถแล้วเฟียเต็มแล้วก็น่าจะเลื่อนรถแล้วก็ตาย
ใช่ ขับ ขับบอสเฟียตอนตอนบอสตายอ่ะต้องทิ้งปืนเลย
บ้าบอแล้ว
ถ้ามันสิงอีกรอบนึงก็คือตายแล้วนะ
ห้า
เออ
ไม่
ทีไม่น่าทันมั้งเนี่ย
ระวังระวังระวังหลัง
ไม่ทัน
ไม่ทันอยู่ละเออ
ไม่ทันหนีไม่ได้หรอก
ได้หรอก
เออ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะโอ้
แพ้เพราะแพ้เพราะว่าเทียมเพื่อนยิง
เพื่อนยิงตายอะ แพ้เพราะเพราะเพื่อนไม่ทิ้งปืน
แพ้เพราะเพื่อนยิง
เพราะแพ้เพราะเพื่อนไม่ทิ้งปืนค่ะ
เพื่อนไม่ทิ้งปืน
แล้วมันสิงนานมาก มันอัปสาย ตกลงมันจะอัปสายสิงรับ ขายสาย หักคอ
Failure to seal the breach is
อ่ามันไม่ได้
ก็ดู damage เลย
irreversible.
เล่นอิงลิชอิงลิชมันเกี้ยง ระยะผ่าใกล้มัน
The world of men will cease to exist.
เป็นมันเล่นสิง
เหมือนว่าในการเล่นสิ่ง
เล่นสิงใช่ไหม?
เพราะว่าเหมือนว่าบอสบอสอะ
แล้วแล้วทุกคนไม่ยิงไงทุกคนไม่ยิงไงทุกคนวิ่งไปไล่ตีอ่ะมันยิง
อา
วิ่งไล่ตีหมดเลยก็เป็นลูกซองหมดเลย
ฟรีอยู่แล้ว
เออ
<chuckles>
นี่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 ยิงไม่โดนนะยิงติดหัวเพื่อนหมดเลย
อืม
เอ้ยเดี๋ยวนี่ฆ่าบอสไปสองตัวเลยเหรอ
เอาไว้เจอกันใหม่พาร์ต
ผมผมฆ่าไปสามแล้วนะ
หน้านะคะ วันนี้ก็ See you again tomorrow next
See you again next See you again next year
next next year.